โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ Check In ลูกค้านะครับ เพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นการ Scan QR Code ลูกค้าก่อนแล้วค่อยใส่ Passcode นะครับ ซึ่งจะทำได้ ครั้งละ 1 คน ซึ่งต้องทำให้ใส่ Passcode บ่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็คือในส่วนของร้านค้าเนี่ย ล็อกอินด้วย Passcode เข้ามาสู่ระบบก่อนนะครับ แทนที่จะเป็นการล็อกอินด้วย Username และ Password นะครับ ซึ่งตรงนี้ User ส่วนใหญ่แล้วมักจะจำไม่ได้นะครับ หรือถ้าใส่ Password ง่ายๆ ก็ไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะนั้นระบบจะ gen Passcode ออกมาให้เลยนะครับสำหรับสถานประกอบการนะครับ ตัวอย่าง Passcode ของ Diwali นะครับ 59813624 ครับผม เป็นตัวเลข 8 หลักนะครับ ระบบก็จะเข้าสู่ ระบบนะฮะ ก็คือจะแสดงว่า Passcode นี้เป็นของใครนะครับ ก็จะแสดงชื่อร้านออกมาโชว์ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมี dashboard นะครับ ก็คือแสดงสถานการณ์ของโควิดณปัจจุบันนะครับ ก็คือข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะ interface มาจาก กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งเขาจะอัปเดตประมาณ 11 โมงกว่าๆนะครับ ระบบก็จะ interface เข้ามานะฮะ เริ่มต้นนะครับ ในการที่จะ Scan QR Code ลูกค้าก็คือกดที่ QR Code นะครับ นั้นระบบก็จะสอบถามนะครับว่าให้ allow นะครับ เพื่อต้องการที่จะเปิดกล้องนะครับ กด allow ไปนะครับ ตอนนี้กล้องเปิดมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูลูกค้า ที่เข้ามาใช้บริการนะครับ ลูกค้าก็จะต้องแสดง QR code นะครับ แล้วสแกนปุ๊บ ระบบก็จะโชว์ชื่อนะครับ แล้วก็วันเวลานะฮะ แล้วก็การเดินทางมาจากของลูกค้านะครับ แล้วก็จุดที่เขาลงทะเบียนนะครับ เท่านี้เองนะครับ แล้วก็ทำการปิดไปเพื่อสแกนคนต่อไปต่อได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่ปิดนะครับ ดูแล้วไม่ปิดจะสแกนต่อไปเลยก็ได้นะครับ ระบบก็จะทำการสแกนให้อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าไม่ปิดเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น QR code ลูกค้านะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ Scan QR Code แบบล็อกอินเข้ามาก่อนด้วย Passcode นะครับ แล้วก็สแกนต่อเนื่องได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็อาจจะออกจากโปรแกรมไปนะครับผม หรือจะทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มให้ exit นะฮะ